เงาใสๆช่างแท็กจัดให้อ้าวนี่แหละ ไล่ไป นี่นี่ ช่างแท็กบอกจะเอาเงาแค่ไหน ลูกค้าสนใจนะครับ มาหาช่างแท็กได้ นี่ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไฟใหม่นะครับ อืม มาดูฝั่งนี้ อันนี้ไฟเก่าแต่ว่าใหม่เลยคลิกเลยครับ นี่ใหม่คลิกเลยเนี่ย ดู มาฝั่งนี้ ดู ไม่ต่างกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนตอนตอนเสร็จ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่านั่นแหละไล่ไป โอ้เงาเลยแท็กได้เนี่ย เนี่ยดูความเงานะครับ ก่อนหน้านี้ หมองนะครับไฟหมองไฟเหลืองนะครับ นี่ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม สวยๆครับเนี่ย ช่างแท็กจัดให้เลย นี่ จัดไป ครับ โอ้เงาวะ อืม ระวังแต่มันโดนมา ถอดปลั๊ก มาพอแล้วเดี๋ยวมันแห้งก่อนให้มันเย็นๆก่อน ดึงออกได้ไหมเนี่ยนี่ นี่สวยๆเลย อย่าเพิ่งไปจับมันนะจับมันเดี๋ยว เนี่ยเงาเงาเลยทีนี้โอ้ สว่างตาแตก <laughs> อ่านี่นี่ช่างแท็ก เอาดูครับคนละข้างนะ นี่ ดูข้างนี้ นี่เท่ากันเลยนี่ เนี่ย นี่ เงาเหมือนกันครับ นี่ เงาเหมือนกันครับอันนี้ไฟใหม่นะครับ อันนี้ไฟเก่าอ่าผัดเหมือนกันนี่ ความแตกต่างไม่ไม่ต่างกันครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม